สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky ในเกม Demon Legend กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะผมจะมารีวิวตัวละครกิยูใหม่นะครับ8ดาวเท่านั้นเนาะแต่ว่าผมต้องบอกนิดนึงนะว่ากิยูตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ ตีแรงที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับถึงแม้มุซันใหม่มาก็ไม่สามารถที่จะสู้ damage ของกิยูได้นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากิยูเนี่ยนะครับผมให้ดูในส่วนของ 10 ดาวดีกว่านะฮะตรงกิบ10 ดาวเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าในส่วนของกิยูเนี่ยถ้าพลังโจมตีของกิยูนะมากกว่าศัตรูเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 150% นะครับยังไงนะคือเขาบอกว่าความเสียหายที่ตนเองสร้างต่อศัตรูที่มีพลังโจมตีต่ำกว่าตนเองจะเพิ่มขึ้น 150% นะครับนั่นหมายความว่าถ้าหากว่ากิยูตีทั้งหมดเนี่ย1ล้านนะ1ล้านเลยนะครับก็จะได้ damage เพิ่มเติมไปถึง1ล้าน5แสนนั่นหมายความว่าจะตีไปถึง2ล้าน5อันนี้คือให้ยกตัวอย่างนะครับแต่กิยูเนี่ยนะครับนอกจากที่เพิ่มพลังโจมตีแบบสุดๆแล้วนะครับก็จะขโมยโจมตีของศัตรูอีกด้วยนะเป็นตัวที่ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยนะเป็นตัวตีบอสได้ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าหากว่าใน PVP ผมก็ขอยกให้เป็นมุซันในกันเดี๋ยวว่าพูดอีกทีนะสำหรับมุซันนะว่าทำไมถึงเป็นตัว PVP ที่ดีที่สุดนะในการโจมตีนะในการโจมตีนะสำหรับกิยูยังไงก็ควรที่จะ combo กับ ในส่วนของมุซันอยู่แล้วเนาะนะฮะในส่วนตรงนี้แล้วก็อากาสะอสูรใหม่ด้วยนะครับนะฮะก็คือตีจนยับนะฮะบางทีนะถ้าเราทำดีๆเนี่ย1 turn ของศัตรูเนี่ยอาจจะหมดทั้งทีมได้เลยนะถึงแม้ว่าจะมีทามโยะคอยชุบชีวิตก็นั้นแหละนะก็ไม่สามารถที่จะต้านทาน damage ของทั้งอาคาสะนะฮะมุซันนะฮะแล้วก็กิยูได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะแน่นอนนะครับว่า ID Arthur v g o d ของคุณอาร์ตเนี่ยนะจะทำกิยูให้ 13 ดาวแล้วสุดนะแล้วก็มุซันเหมือนกันนะก็2ตัวนี้ต้องยืนคู่กันนะถึงจะแรงนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะกิยูตัวนี้นะครับสามารถตีบอสได้นะเพื่อนหลายคนนะมีกังวลนะหรือไม่ใช่ไม่สามารถที่จะตีบอสเลือดได้นะเพราะว่าบอสเลือดเนี่ยนะมีทั้งเลือดทั้ง ความสามารถต่างๆนะครับถ้าหากว่าเราต้องการตีบอสเลือดตรงนี้นะเพื่อที่จะเอาเลือดเยอะๆนะครับแล้วก็ item ที่จะ up ระดับเลือดเนี่ยก็ควรที่จะมีกิยูนะแต่ผมไม่แน่ใจว่ากิยูจะเหมาหมดหรือเปล่านะเพราะบอสมันโหดแล้วก็ตีแรงด้วยนะครับเราเลือดเยอะมากๆเลยนะครับ นะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะมา test damage หรือว่ารีวิวในส่วนของกิยูนะ กิยูในส่วนของเซิร์ฟ 48 นะครับก็ยังไม่มานะตอนนี้ในส่วนของทามายะนะฮะแล้วก็ ยูชิโร่นี่ครับเพิ่งมานะแล้วก็อีก3สัปดาห์นะในส่วนของกิยูมาแน่นอนนะอดใจร้อนนิดนึงนะกิยูนี่สุดเหมือนกันนะครับในส่วนของ ID Arthur V God นะแต่ว่าตอนนี้ เพียงแค่ 8 ดาวเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็ damage เนี่ยเพื่อนๆถ้าหากว่าใครได้ลองแล้วนะสำหรับเซิร์ฟต้นนะแบบไม่ผิดหวังแน่นอนนะสำหรับ damage ของกิยูนะว่ารุนแรงมากๆเลยนะครับแต่ว่าเสียนิดนึงนะสำหรับกิยูเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะตีได้หมดนะเท่ากับมูซันนะในส่วนตรงนี้นะแต่ว่าถ้าหากว่ามูซันเนี่ยนะมีลิงก์ให้นะก็สามารถกระจาย damage ไปได้เหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันมูซันเนาะผมพูดถึงมูซันบ่อยมากเลยนะ อันนี้คือกิยูนะกำลังคุยเรื่องกิยูอยู่นะก่อนอื่นแล้วมาดูทวนนิดนึงนะสำหรับกิยูนะอันนี้แค่8ดาวนะผมจะดูแค่8ดาวนะ8ดาวเนี่ยก็ยังไม่สุดเท่าไหร่เนาะก็แต่ว่า damage ของที่ทำได้ก็แรงมากเลยนะถ้าหากว่า10ดาวนะก็จะตรงนี้จาก200นะลองโจมตี200เป็น300นะครับตรงนี้นะแล้วก็SP นะของศัตรูสูงสุดเนี่ยผมก็ไม่กังวลนะเพราะไม่ถึงหรอกนะเนี่ย SP สูงสุดของตัว 1,000% นะคิดว่าโจมตีคงไม่น่าจะเกิน 1,000% ของเลือดนะ แต่ก็นั่นไว้ก่อนนะคิดว่า 1,000% เนี่ยน่าจะตีบอสนะเรื่องของบอสนะแต่ว่าถ้าหากว่าตี PVP ปกติเนี่ยผมคิดว่าไม่มีใครเลือดเกิน 1,000% หรอกนะ ทางโจมตีของกิยูไม่น่าเกิน 1,000% นะถ้าตีคนปกตินะเหมือนกับผู้เล่นธรรมดานะแต่ว่าตีแรงนะถึงแม้200ก็ถือว่าตีแรงทีเดียวนะสำหรับกิยูนะครับเดี๋ยวมาดู damage ของกิยูที่ทำได้กันนะแค่8ดาวเท่านั้นนะครับแล้วก็อันนี้นะเพิ่มพลังโจมตี 40% นะดื้อๆมาก็เคยอธิบายไปแล้วนะก็โจมตีไปนะแล้วก็ความเสียหายเนี่ยผมบอกเลยนะถ้าเลือดศัตรูเยอะนะยิ่งทำให้กิยูเนี่ยตีแรงมากขึ้นไปอีกนั่นเองนะแล้วก็อันนี้ก็ ถ้าหากว่าตัวเองนะเลือดนะลดลงต่ำกว่า30ให้ 50% ครั้งแรกเนี่ยก็ได้รับพลังโจมตี 30 นะความเสียหายศักดิ์สิทธิ์30 อย่างถาวรนะแล้วเอฟเฟกต์อมตะเป็นเวลา2 turn นะแต่นะมันมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือถ้าหากว่าศัตรูตีเราตายทันทีนะอมตะมันก็จะไม่เด้งนะต้องลดต่ำกว่า 50% เนาะอย่างเช่นตีปุ๊บ70% อมตะไม่เห็นผลครับแต่ว่าถ้าหากว่าอีกศัตรูตี จากเลือด 70% เนี่ยตายอ่ะจบเลยนะแต่ถ้าหากว่าศัตรูตีเลือดจาก 70% เหลือ 20% เหลือมัน 10% เหลือ 1% เนี่ยนะฮะ อมตะก็ทำงานพลังโจมตีก็มาทำก็เพิ่มขึ้นมาความเสียหายศักดิ์สิทธิ์หรือ True Damage ก็เพิ่มถาวรอีกอย่างละ 30% นั่นเองนะใช้งานยากทีเดียวนะเหมือนกันเนาะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งต้องมองอย่างนี้ฮะกิยูเนี่ยเป็นสาย damage นะสาย damage ทั่วไปเนี่ยไม่ได้ถึกมากๆนะเราไม่ได้อัพในส่วนของ SP หรือความถึกมากนะไม่เน้นตรงนั้นนะเราเน้นในส่วนของพลังโจมตีถูกไหมครับแล้วถ้าหากว่าโดนพลังโจมตีของฝ่ายศัตรูเนี่ยมีมากกว่าเลือดของเรานะก็เรียบร้อยนะครับก็คือไม่ได้รับอมตะไม่ได้รับมันมีเงื่อนไขอยู่นะแต่ถ้าหากว่ามันตายปุ๊บอัพเด้งมาอมตะเนี่ยมันจะโกงไปเนาะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ผมคิดว่า ก็เขาเรียกว่านะ ต้องดูทางศัตรูด้วยแหละแล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีทามโยะแอนยูชิโร่นะครับก็สามารถทำให้ในส่วนของกิยูถึกได้ด้วยนะเนี่ยนิดนึงนะก็คือลด 50% นิดนึง นะประมาณ 49% ก็เห็นผลแล้วนะก็ buff อมตะก็เด้งนะแต่อย่าให้ตายนะบางทีเนี่ยเจอศัตรูเนี่ยอาจจะตีตัวแรกเนี่ยตีเราประมาณลดไปประมาณ60%ใช่ไหมแต่ว่าอีกตัวหนึ่งของศัตรูตีซ้ำไปเนี่ยตายเรียบร้อยนะ buff อมตะไม่ทำงานนะครับในส่วนตรงนี้นะแล้วก็อันนี้ผมว่ามันทีเด็ดของในส่วนของกิยูเลยนะส่วนนี้ก็คือขโมยพลังโจมตีมานะ 10% นะครับมาเรื่อยๆเนาะแต่ว่าถ้าหากว่า10ดาวเนี่ยจะเป็นเวลา2 turn เนาะแล้วสูงสุด 30% นะของพลังโจมตีถือว่าเยอะทีเดียวนะกิยูเนี่ยตีแรงอยู่แล้วนะแล้วได้พลังโจมตีนะเรื่อยๆแบบนี้นะไม่ว่าอะไรก็เพิ่มพลังโจมตีกิยูตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นกิยูไม่แปลกนะที่จะตีแรงนะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะอันเนี้ยคือทีเด็ดจริงๆนะถ้าหากว่าอย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างไปนะถ้ากิยูตี1ล้านนะฮะแล้วก็ถ้าหากว่าพลังโจมตีเรามากกว่านะมากกว่าศัตรูนะก็จะเพิ่มแบบจุกๆไปเลยนะเพิ่มเติมจาก damage ที่ทำได้นะครับ1ล้านเนี่ยเพิ่มบวกไปอีก1,500,000เป็น2,500,000นะนี่นะคือทีเด็ดของกิยูนะตีแบบ รัวๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะ สำหรับ rune ที่ผมแนะนำนะถ้าหากว่าเพื่อนมองในส่วนของจุดตรงนี้นะถ้าหากว่า ต้องการที่จะให้กิยูเนี่ยนะครับแบบโจมตีมากแน่ๆนะก็คือตรงนี้คือควรที่จะโจมตีล้วนไปเลยนะหรือว่าถ้าหากเพื่อนยังเราคิดว่าพลังโจมตีเราเพียงพอแล้วน่าจะมากกว่าศัตรูเนี่ยก็จะเป็นโจมตีแล้วก็ความเสียหายศักดิ์สิทธิ์หรือ true damage นะใส่เข้าไปนะทำให้พลังโจมตีแรงขึ้นนะแต่ว่าเอาให้ชัวร์นะก็คือเราควรที่จะนะครับในส่วนตรงนี้คือพลังโจมตีล้วนๆไปเลยดีกว่านะแล้วก็ rune ก็เช่นกันนะส่วน rune เนี่ยก็ควรที่จะโจมตีล้วนไปเลยนะครับสำหรับกิยูนะแบบแรงๆไปเลยนะแบบไม่ต้องแบบคิดมากนะว่าพลังโจมตีเราจะน้อยกว่าศัตรูไหมถ้าน้อยเนี่ยนะครับศัตรูก็จะไม่ได้โดน damage เพิ่มเติมอีก 150% นะมันดีอย่างนี้นะเพราะว่าถ้าฉะนั้นเนี่ยจุดเด่นของกิยูนะควรที่จะเพิ่มพลังโจมตีให้มากกว่าศัตรูนั่นเองนะครับเรามาถึงเวลาที่เรา อยากจะดูแล้วนะครับว่ากิยูตัวนี้เนี่ยนะครับทำ damage ได้ดีแค่ไหนเนี่ยในระดับแค่8ดาวเท่านั้นนะเดี๋ยวผมขอ test damage กับ แบบไม่ต้องโหดมากนะ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะตีแบบตัวธรรมดานะ ไม่ต้องแบบโหดมาก อันนี้ก็โหดไปหรือเปล่านะครับประมาณนี้พอนะกิยูเจอกิยูนะครับตรงนี้นะ ผมลืมให้ดูนะสำหรับกิยูของผมเนี่ยนะครับหรือว่าของคุณอาร์นะอาร์เธอร์วีกอนนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยกิยูเนี่ยนะครับก็เราก็จะใส่ในส่วนของอาวุธนะเพียง5ดาวเซต5ดาวก่อนนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของอาวุธเคียวเลือดนะเนี่ยเคียวเลือดนะผมใส่ให้กับในส่วนของโยริจินะมันใส่ได้ดีมากๆนะสำหรับเคียวเลือดนะใครที่ไม่ได้ซื้อนะ ไม่ได้ซื้อครั้งก่อนนะไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกเมื่อไหร่นะมันนานมาแล้วนะหลายอาทิตย์แล้วเนาะไม่มีในส่วนตรงนี้มาในราคา 30 ทับทิมเท่านั้นนะใครพลาดแล้วก็คือแบบเสียดายเนาะเนี่ยในส่วนของเคียวเลือดนะมันดีจริงๆนะ buff นะไม่ว่าจะเป็นมีความโกรธมีความเสียหายศักดิ์สิทธิ์มีเบรกเกราะมีควบคุมภูมิคุ้มกันมีเบรกเกราะอีกนะเบรกเกราะนี่คือทะลุไปถึง 90% นะแล้วความเสียหายศักดิ์สิทธิ์ก็จำเป็นสำหรับตัว damage โจมตีไม่ต้องพูดถึงนะจำเป็นมากๆสำหรับกิยูนะตรงนี้นะ 45% นะเพราะปกติถ้าหากอาวุธประจำตัวเนี่ยมันก็ 50% ใช่ไหมมันน้อยกว่าอาวุธประจำตัวเพียงแค่ 5% เท่านั้นเนาะนะใครที่ไม่มีอาวุธประจำตัวก็สามารถใช้อันเนี้ยได้โอเคนะได้เลยนะครับในส่วนตรงนี้นะเรามาดูกันดีกว่านะสำหรับ damage ของกิยูนะครับสำหรับตอนนี้ผมจะมา ตีนะครับในส่วนของ ใครดีล่ะ เฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ผมตีใครนี่ครับเดี๋ยวผมจะ เอากิยูมาตีนะ <laughs> มาตีก่อนไม่รู้ว่ารอดหรือเปล่านะมาดูกันนะครับว่ากิยูของเราจะรอดหรือเปล่านะแต่ถ้าหากว่าโดนตีเลือด เหลือน้อยกว่า 50% นะแต่ไม่ตายนะ
かわせませんよ。
ก็จะเป็นอมตะ2 turn นะครับในส่วนตรงนี้นะ แต่ผมว่าไม่รอดเนาะกลายเป็นอะไรนะ รีวิวกิยูของฝ่ายตรงข้ามไปเลยนะ นี่ก็100เลยเนาะ นะครับนี้ก็ตี100นะ ตีมากกว่าเขานะ แต่เรื่องเราน้อยกว่านะครับเลยไม่เห็นความสามารถของกิยูเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปนี่ก่อน ลองนี้กันนะ
虫の呼吸、蝶の舞。戯れ。
ความเสียหายไม่ลดนะไม่ลดต่ำกว่า 50% นะ ผมอยากจะให้เห็นนะ ลองตีทีมนี้ดูแล้วกันนะ
面が完成した。行くぜ。殺してやる。
ดูความแรงก่อนนะ ฟาดเรียบเลยครับโอ้ฟาดเรียบไปเลยนะสำหรับกิยูนะโชว์ความแรงก่อนเนาะนี่คือ8ดาวเท่านั้นนะ8ดาวเท่านั้นแล้วก็ผมก็ใส่แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะ ความแรงโอเคนะ 90 ล้านนะครับ ตรงนี้นะ เรียบร้อยนอนนะ เจอมูซันเข้าไปนะ ต่างชั้นเกินไปนะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมควรจะไปยังไงดีทีมนี้ก็ได้นะ ทีมนี้ก็ได้นะ แบบ full team เลยแล้วกันเนาะนะฮะ โอ้โหดูนะ ตีเรียบนะ ตีเรียบเลยนะครับ
遅いわね。
นี่เห็นไหมฮะ
譜面が完成した。
นี่ครับตีก็คือแบบ แรงนะ แรงมากๆเลยนะครับ ในส่วนของกิยูนะ มาเจอทีมนี้กันนะ ผมก็คิดแบบให้เห็นนะว่ามันจะอมตะหรือเปล่านะ ถ้าลดเลือดลด 50% นะครับตรงนี้นะ
お
前も鬼にならないか。見ればわかる。お前の強さ。
ลดแน่ๆนะ 50% ลดแล้วนะครับ ตอนนี้
初恋のバナナキ。
นะครับ เป็นอมตะ นะครับตรงนี้นะ
恋の呼吸、揺らめく連
นี่ฮะตีปกติก็แรงมากๆเนาะ เนี่ยครับ ยังไม่เห็นเลยนะ จะอมตะนะ อมตะที่เป็นจุดเด่นนะ ตรงนี้นะครับ
決起術。天豪
虫の呼吸、蝶の舞。戯れ。
すごく信頼している。大切な仲間だ。
เขาเรียกว่า 1รุม6หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ตอนนี้นะ
なんと岩の呼吸三の木の肌へ。
นี่ไม่ตายนะ ไม่ตายนะครับ นี่เห็นไหมมันเด้งมาแล้วเห็นไหมพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ พลังโจมตีแล้วก็ damage นะ นะครับ 30% นะครับ ตรงนี้เพิ่มมาแล้วนะครับ
様子を見ましょうね。
それがこの私。
พลังโจมตีเพิ่มมาอีก 30% นะครับ ก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าแรงมันหรือเปล่า เพิ่มมาเยอะทีเดียวนะ 7 ล้าน 7 ล้านนะครับ
岩の呼吸三の呼吸の肌へ。
ตายนะ turn ที่ 4นะก็เลยไม่เห็นว่าอมตะมัน หรือเปล่านะครับ นี่เจอมูซันนะ เรียบเลยนะมูซันนะครับ ไม่ต้องเล่นเลยนะครับ ทีมนี้ก็ได้นะครับ เรียบร้อยนะตรงนี้ โอ้โห หายหมดเนี่ย เนี่ยครับเป็นตัวที่ตีแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเลือดมันต่ำกว่า 50% เนี่ยนะเพิ่มพลังโจมตีอีก 30 นะครับ แล้วก็ True Damage อีก 30% นะ โอ้โหนะ ตีแรงตีแรงนะ ตีแรงใช้ได้เลยนะ ลองมาตีทีID เก่าผมแล้วกันนะ ไม่รอดเหมือนกันนะ ตายนะ เจอตึงๆก็เรียบร้อยนะ นี่แค่ตัวเดียวนะ จะเห็นได้ว่า damage ที่ทำได้เนี่ย แรงมากๆเลยนะ ถ้าหากว่า ตีในระดับทั่วไปอย่างเงี้ยนะ หมดนะ หมดเกลี้ยงนะ นะ 177 นะ
一気に行きます。
แล้วยิ่งโจมตีศัตรูที่มี SP ที่มากกว่าเราเนี่ย ยิ่งแล้วใหญ่นะทำให้โจมตีแรงขึ้นไปอีกนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ นี่เจอกษัตริย์ทีเดียวตายแน่ๆนะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีเนาะสำหรับความโหดนะสำหรับในส่วนของกิยูนะ
術破壊。
อันนี้เห็นชัดๆเลยนะ น่าจะเลือดน่าจะต่ำกว่า 50% แน่ๆนะครับ
殺してやる。
ต่ำแน่ๆนะ
どうした
พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับนับ turn หนึ่งนะนี่ turn หนึ่งนะของชีวิตอมตะนะครับ
俺は辛い。
面が完成した。行くぜ。
อ๋อเนี่ยพลังเขาเลยนะ
すごく心配
อมตะในที่นี้คือโจมตีเป็นศูนย์นะ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูนะ นี่อมตะในที่นี้คือโจมตีเป็นศูนย์นะของฝ่ายศัตรูนะครับ
俺は
นี่พอเริ่ม turn 3มาอมตะก็หมดนะครับนะก็ถือว่าอมตะในที่นี้คือเหมือนกับ ศัตรูโจมตีไม่ได้ไม่คือทำ damage ไม่ได้อย่างนี้ดีกว่านะครับอมตะของกิยูนะฮะ นะก็ถือว่าเป็นตัวที่ สุดยอดนะใช้ได้เลยนะ นี่ครับ นี่ฮะ อมตะเอฟเฟกต์อมตะเป็นเวลา2 turn ด้วยกันนะนี่นะ อมตะที่นี่คือรับภูมิต่อความเสียหายทั้งหมดนะคือ00000นะจะเห็นเมื่อกี้นะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีก็ได้นะ <laughs> มันจะ00000นะศัตรูตีไม่เข้าเลยนะในส่วนตรงนี้นะ เมื่อกี้ผมตีใครลืมแล้วนะ
術
ความแรงนะความแรงนะ
お前も鬼にならないか。見ればわかる。
ปรับปุ๊บ
お前の強さ。
พุ่งปั๊บนะฮะ
炎の呼吸。
นี่ครับความเสียหายถึง000เห็นไหมครับ
どうした。
2 turn นะนี่ turn แรก นะครับ นี่ฮะ0000นะ
すごく心配したんだけど、
โหดจริงๆนะถ้าหากว่าเลือดต่ำกว่า
大切に見たんだ。
50% นะครับสำหรับกิยูนะครับ
どうしたどうした。
เดี๋ยวเจอไฟตายนะ
かわいそう。
<laughs> ท้าย turn พอดีนะครับโอเคก็โอเค0 0 0 0นะไม่ใช่แบบอมตะเนาะไม่ให้ตายปุ๊บอมตะเนาะมันจะเหมือนรับ damage ภูมิคุ้มกันรับ damage แบบเหมือนกับให้แบบตีไม่เข้าอ่ะนะฮะตีไม่เข้ารับ damage ได้2 turn นะแต่ถ้าหากว่า ผมคิดว่าถ้าหากว่าเป็น skill level 4น่าจะ3 turn นะครับตรงนี้นะสำหรับกิยูนะโอ้โห สุดๆไปเลยนะสุดๆไปเลยนะตรงนี้นะครับ แต่ว่าได้แค่ครั้งเดียวนะ <laughs> ไม่ใช่ได้ตลอดไปนะสมมติว่าเลือดมัน 100% แล้วก็ลดอีกไม่ได้นะมันได้ครั้งเดียวนะสำหรับกิยูนะปั่นป่วนนะปั่นป่วนดีไหมฮะ <laughs> โอเคนะสำหรับกิยูนะก็รีวิวให้เพื่อนได้ดูกันแล้วนะถึงความโหดและตีแรงแล้วก็สามารถรับ damage ได้ด้วยนะเห็นไหม0 0 0 0 2 turn นะถึงแม้ว่า2 turn ก็ทำให้เขานะอีกฝ่ายเนี่ยนะฮะทำให้เราเนี่ยอย่างนี้ว่าทำให้เราสามารถสวนอีกฝ่ายหนึ่งได้เลยนะครับสำหรับกิยูนะหรือว่ารับ damage ได้ดีมากๆเลยนะไม่สามารถฆ่าตายภายใน2 turn ได้นั่นเองนะครับโอเคนะสำหรับการรีวิวกิยูขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ